สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้จะพามากินบุฟเฟ่กันนะที่สาขา The Mall บางแค เราอยู่กันที่ร้าน Red Panda ค่ะ เขาจะมีทั้งหมด สาม โปรโมชั่น สาม คอร์สนะคะ เป็นบุฟเฟ่ทั้งหมดเลย ถ้าคอร์สที่หนึ่งเนี่ยเริ่มต้นที่ สี่ร้อยสี่สิบแปด บาท อันนี้ยังไม่รวม แวต แล้วก็เครื่องดื่ม refill นะ ก็ถ้าจ่ายจริงก็ราวๆประมาณ ห้าร้อย กว่าบาทนะคะ ส่วนปูเลือกเป็นคอร์สที่สองค่ะ ราคา หกร้อยเก้าสิบเก้า บาทจ่ายจริงจะอยู่ที่คนละ แปดร้อย กว่าบาทนะคะเพื่อนๆ
เฟิบเฟิบอันไหนที่ว่าตักเครื่องเคียงตรงนี้เหรอ อ๋อ
ส่วนตัวสุดท้ายคอร์สที่แพงที่สุดก็คือ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท จ่ายจริงเนี่ยราวๆประมาณ หนึ่งพันสองร้อย เกือบ หนึ่งพันสามร้อย ประมาณนี้นะคะ แต่ช่วงที่ปูมาเนี่ยเดือนกันยายนเขามีโปรโมชั่นสำหรับ สี่ร้อยสี่สิบแปด บาท ถ้าเกิดเพิ่มเงินเข้าไปเต็ม ห้าห้าห้า นะ เราจะได้กินพวกแซลมอนด้วย
ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Guide Poo นะคะ คลิปนี้พามากินตัวแสบกันที่ร้านที่ปูอยากกินมานานมากแล้วแต่ไม่ได้มาสักที วันนี้เราอยู่กันที่ร้าน Red Panda สาขา The Mall บางแคค่ะ
ร้านเนี้ยปูเล็งมาตั้งแบบตั้งแต่ห้างเปิดใหม่ๆ
ตอนนี้
ก็คือล่วงเลยมา <laughs> ยาวไกลมากนะคะ ก็เพิ่งได้มีโอกาสมากิน นี่ค่ะเนื้ออย่างดีเลย สำหรับคนที่กินสายเนื้อนะ ปูแนะนำให้เริ่มที่คอร์ส หกเก้าเก้า เน้นย้ำอีกที ไม่รวมเครื่องดื่ม refill แล้วก็ แวต จ่ายจริงอ่ะคือประมาณ แปดร้อยยี่สิบห้า something ประมาณเนี้ย แล้วก็นี่ค่ะสามารถกินพวกปลาแซลมอนได้ เราก็มีอาหารทะเลเนื้ออีกแบบหลายชนิดมากๆเลย คือถ้าเกิดคนกินจุกนะ คุ้มแน่ๆ มีกุ้งลายเสือด้วยนะ มีหอยโอตาเตะ มีหอยเชลล์ และกุ้งลายเสือเนี่ยไม่ขี้เหร่นะคะ มาแบบตัวใหญ่อยู่เด้อ กุ้งแม่น้ำก็มีคือตามสบายเลยค่ะ เลือกได้แบบเยอะมากๆ เราถูกใจลิ้นวัวก็สั่งมาประมาณ สามสี่ จานอะ
ลิ้นลิ้นวัว
<laughs> กินคุ้มเลยอะ กินเนื้อให้มันแบบสะใจไปเลยนะคะ อันนี้เนี่ยจะมีเฉพาะปิ้งย่างยากินิกุอย่างเดียวนะ
อืม ยังไม่ได้เอาเนื้อลงเลย เอาเนื้อลงด้วย มาแล้วมาแล้ว เออแบบนั้นสุข ค่ะ มีความสุขนะคะ อ๋อ
เพื่อนๆดูลายเนื้อดิ เนื้อดีงานดีเนาะป๊าป๊าเนี่ยคือกินเพลินเลยค่ะ หอยนางรมก็จัดไปแค่ห้าตัวเองอะ <laughs> และน้ำจิ้มซีฟู้ดเนี่ยคือแซ่บมากเลยนะ อันนี้แนะนำเลยค่ะ สำหรับปูนะปูมองว่าคุ้มค่า
หอยนางรม
เพราะว่าเราชอบกินสายพวกนี้อยู่แล้วไง ทั้งเนื้อย่างแล้วก็หอยนางรมเนี่ย อื้อหือ แล้วก็ปลาแซลมอนเนี่ยคือของชอบทั้งนั้นเลย และราคาเนี้ยกับคุณภาพอาหารถือว่าสมเหตุสมผล
แซลมอนซาซิมิมาเพิ่ม อันนี้หมดไปหนึ่ง แซลมอนอีก
แซลมอนปูสั่งไปประมาณสี่รอบได้ แล้วก็รอบนึงเนี่ยคือให้เขาจัดมาเลย แบบละสามถาดสามถาดอะ ถาดหนึ่งอะมีแค่สามชิ้นเองนะ ก็คือกดมาเลยสามอัน มาเลยเก้าชิ้นแบบนี้ รอบละเก้าชิ้น ป๊าป๊าดิฉันน่ะเป็นประเภทที่แบบว่าไม่ชอบมองกล้องนะ เขินกล้องก็จะมองนู่นมองนี่ไม่เคยจะมองกล้องสักที คือปูมาวันธรรมดา แล้วก็มาก่อนที่ร้านเขาจะเปิดเนี่ยประมาณ สิบ นาทีนะคะ ร้านเปิด สิบเอ็ดโมงเช้า แต่สิบโมงกว่าดิฉันมารอแล้วค่ะ
อืมสั่งเนื้อมาเพิ่มนะคะ มาอีกสองจาน คือแบบ
เออ คนก็เลยยังไม่มีก็เลยได้แบบถ่ายสบายๆนะคะ
สุดยอดมาก
เพื่อนๆให้เพื่อนๆได้ดูบรรยากาศแบบทั่วถึงเลย แล้วดูลายเนื้อดิ
นี่ค่ะ
งานดีมาก อันนี้เขาเรียกว่ากุ้งอะไรสักอย่างนะ คือมันจะแบบดองในซีอิ๊วเกาหลี แล้วก็ยังไม่ค่อยสุกเต็มร้อยอะค่ะ เหมือนลวกมาประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อืม
อันนี้ไอศกรีมนะคะ ต้องรีวิวนะ รีวิวได้กินไอศกรีมแล้วก็แคนตาลูปนะคะ <laughs> อันนี้ส่งท้ายนะคะ เมื่อกี้คุณพ่อกินไอศกรีมชาเขียวกับแคนตาลูปเรียบร้อยแล้วนะ แต่ว่ามีบิงชูอีกหนึ่งจ้า ราดด้วยนม มาลุยเลย อ๋อ มันจะมีผงชาเขียวอยู่นะ หอมชาเขียวมาก เดี๋ยวเราราดนมไปเลย
มันเป็นสาคูหรืออะไรก็ไม่รู้
ถั่วแดงหรือเปล่า
มาติดตามได้ที่เพจ Miracle Tour Thailand Guide Poo นะคะ ปูขายทัวร์จอยทั่วโลกนะ
<laughs> ถ่ายรูปกัน เป็นพรีเซนเตอร์ อร่อยเปล่า
อร่อยมากเลยน้ำจิ้มก็อร่อยอร่อยทุกอย่าง
คุ้มไหมเนี่ยคุ้มไหมเนี่ย
คุ้มคุ้มคุ้ม
คุ้มเหรอ
แน่นเลยกินได้แน่น
แนะนำให้เพื่อนๆมากินใช่ไหม
อืม
อ้าวไม่มองกล้องไม่มองเพื่อนๆไปมองแต่อะไรกันนะ
อืม อ
เอือ
ม
โอเค คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวคุณพ่อมาปิด vlog ให้นะ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย บ๊ายบายก่อนเร็ว <laughs>
ราคาแล้วก็เมนูอาหารในคอร์สนะคะ เพื่อนๆก็ขยายดูกันก็แล้วกันนะ วันนี้ลาไปแล้วค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ